ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์น้องวีจิอยู่กับศรราม ติ๊ก ทำไมแตกต่างกันมาก ถึงแม้ว่าเลิกลากันไป 2 ปีกว่าๆแล้วสำหรับหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์กับอดีตภรรยาติ๊กบราเธอร์ จนเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตที่ผู้คนให้ความสนใจ รวมถึงตลอดระยะเวลา 2 ปีก็ยังมีประเด็นให้ผู้คนจับตามองอยู่บ่อยครั้ง โดยทางด้านลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจิในวัย 2 ขวบก็ได้ยกให้เป็นการดูแลภายใต้การดูแลของหนุ่มศรรามแต่เพียงผู้เดียว และโดยทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็มีสิทธิ์ได้เจอลูกสาวแค่ตามตกลงเท่านั้น ได้สิทธิ์แค่วิดีโอคุยกันตลอด แต่ล่าสุดต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตคอมเมนต์บอกน้องวีจิอยู่กับศรรามติ๊กแตกต่างกันมาก เมื่อเข้าไปดูคลิปที่ทางด้านหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์คลิปของลูกสาวน้องวีจิ แต่กลับมีคอมเมนต์บอกว่าน้องดูไม่ร่าเริงเหมือนอยู่กับแม่เลย ในขณะที่ทางด้านคลิปของน้องวีจิที่ทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์เป็นคนลงและเต้นอย่างสนุกสนาน โดยมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์ว่าน้องดูร่าเริงสดใสเป็นธรรมชาติมาก